สอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมอยู่ที่สถาบัน God Dance Fashion Studio นะครับซึ่งครูซันนะครับก็เป็นคนพาน้องเฟียสไป เรียกว่า makeover ศัลยกรรมกับน้องเฟียสบ้าง
ครับผม
แล้วก็น้องเฟียสครับน้องเฟียสทำอะไรไปที่หน้าของน้องเฟียสบ้างครับ
ก็มีเสริมจมูกตัดปีกจมูกแล้วก็ร้อยไหมนะครับ
แล้วก็ฉีดผิวด้วยป่ะ
ครับผม
ตอนแรกเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสภาพตอนแรกก่อนที่น้องเฟียสจะทำเนี่ยน้องเฟียสมีมี feedback ของตัวเองยังไงก่อนที่จะทำบ้างครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก็จะ เป็นลักษณะว่าแบบ หน้าตามันแบบมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็คือหลังจากทำมาแล้วมันก็เปลี่ยนใหม่ๆเลย
ตอนแรกเป็นยังไงครับไม่เป็นอย่างนี้แบบเป็นยังไงครับจมูกโต จมูกคือมันบานออกใช่ไหมครับจมูกบานออกแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีส่วนดั้งด้วย
ใช่ครับผม
แล้วก็ผิวตอนนี้ตอนนี้คือดีขึ้นเยอะเลยตอนแรกผิวแทบจะคล้ำมากๆเลยเพราะว่าน้องน้องเฟสจะมีปัญหาเรื่องน้ำเหลืองด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของหน้าตอนแรกใบหน้าตอนแรกเฟสก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เฟสเฟสตอนแรกใบหน้าน้องเฟสเป็นยังไงครับ
ครับ ก็มันออกว่าจะแบบ มัน
บานบาน
ว่ามันบานครับผม
บานบานหรือบานบาน
มันบานออกครับ
นะครับก็ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้สุขภาพตอนนี้แล้วก็เพื่อนๆชมว่ายังไงบ้างแล้วไปไหนๆมีคนเดินมาดูเยอะไหม
เยอะครับก็หลังจากที่โรงเรียนก็มีกระแสตอบรับดีมากก็คือเพื่อนจะมาถามไปทำอะไรมาทำไมเปลี่ยนไปเยอะแบบนี้นะครับผม
ต้องขอแนะนำก่อนว่าน้องเฟียสเนี่ยเป็นนักกีฬาอะไรครับ
นักกีฬาเทควันโดครับผม
อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
อายุสิบเจ็ดครับ
เรียนอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ครับ
เรียนอยู่วิทยาลัยเทคโนโลยีอรรถวิทย์พาณิชยการนะครับผม
ก็ขอขอบคุณนะครับพี่หมอนกนะครับ ซึ่งทำให้เราออกมาดูดีนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ